ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้ได้
สวัสดีครับทุกคน
บริเวณด้านหน้าของวัดโพสีชัยตำบลทุ่งเลิศอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสัก
วันนี้นะครับผมก็มี ไอเทมสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ
20 กว่าคนนี่แหละค่ะ
ผมจะมาบอก
วิ่งหนีออกมาจากในวัดคุณผู้ชมคะแล้วก็มาทางถนน
เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจ
มีกลุ่มคู่อริที่ไล่ยิงอย่างกระชั้นชิดคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมคะมีคนล้มลงคือคนนี้เนี่ยถูกยิงค่ะ
ในการตัดผม หรือว่า เอาไว้ตัดที่บ้านก็ได้นะครับ ไอเทมตัวนี้นะครับผม
โอ้โห ถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าท้องได้รับบาดเจ็บสาหัสพลเมืองดีก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะใช้ปัตตาเลี่ยนมาเยอะนะครับ เยอะ
จากนั้นผู้ถูกยิงเนี่ยเขาบอกว่า
เยอะจริงๆอ่ะเยอะจนว่าที่แบบผมรื้ อแบบพังหมด
อีกคนก็ถูกยิงเหมือนกันเท่ากับ 2 คนแล้วนะก็คือนายพินิจค่ะ
นะครับ ใช้มาแล้วก็หลายยี่ห้อนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าใช้ครบนะครับ
ชาวบ้านเขาเห็นก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะนายพินิจก็เสียชีวิตค่ะ
แต่ ตั้งแต่ใช้มานะครับ ผมว่าตัวเนี้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบช่วง6 โมงเย็นของวันที่ 4 มิถุนายนค่ะ
มันดีนะครับผม วัสดุทุกอย่าง คือผมบอกว่ามันดีก็คือดีนะครับ
โดยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขานำคลิปนี้
ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยเพราะว่าผมก็เป็นช่างตัดผมนะครับ
ไปโพสต์บน โซเชียลพร้อมกับเขียนข้อความระบุด้วยนะคะว่าเหตุการณ์บุญบั้งไฟแฮชแท็กยิงกันค่ะ
จริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
แล้วก็ภายในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าเป็นภาพนาทีของคนที่ถูกยิงล้มลงกองอยู่กับพื้นค่ะทีนี้ตำรวจเข้าไปสอบปากูคำคนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในงานประเพณีบุญบั้งไฟหลังจากที่งานบุญบั้งไฟเสร็จแล้วโดยงานกำลังจะเลิกแล้วนะปรากฏว่าจู่ๆกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งก็เป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านค่ะ
นะครับเนี่ย ด ช่างโต๊ะข้างๆผมนะครับ ช่างแม่งเหอะไม่เห็น มันไม่เห็น นะครับ คือช่างโต๊ะข้างๆเนี่ยคือ
ก็เดินทางมาเที่ยวเหมือนกันบังเอิญมาเจอกับนายพินิจผู้เสียชีวิตซึ่งก็เป็นคู่อริเก่านะคะ
ปัตตาเลี่ยนเยอะมาก แต่สำหรับผมใช้แค่ตัวเดียว นะครับ
มาเที่ยวกันพอดี
ผมใช้แค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็กันขอบอีกตัวหนึ่งนะ
บังเอิญพอเจอกันปุ๊บของมันขึ้น
ก็ช่างตัดผมจะรู้กันดีว่า
ก็มีการชักปืนคุณผู้ชมคะเป็นปืนพกสั้นเนี่ย
ถ้ามีกันขอบก็จะทำงานสะดวกขึ้นนะครับสบายขึ้น
ไล่ยิงนายพินิจและกลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกัน
อ่ะเข้าเรื่อง
แบบไม่ต้องพูดจากันเลยคุณผู้ชมคะจู่ๆก็ยิงกันเลยค่ะ
คือ ตัวเนี้ยผมบอกไว้ก่อนว่า
ยิงมาตั้งแต่ในวัดไล่กันมาจนถึงถนนนี่แหละค่ะพยานบอกว่าจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยคือมันเยอะมาก
ผมไม่ได้มาขายของนะครับ แค่จะมาบอกว่า ไอเทมของผมที่ใช้ในการทำงานนะครับ
จำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใครมาสักกี่คนแต่รู้ว่าเยอะจริงๆค่ะที่สำคัญได้ยินเสียงปืนเนี่ยคือหลายนัดมาก
หลายคนที่แบบ เฮ้ยทำไมของผมมันไม่คมเลยไม่ต้องสงสัยครับผม เพราะว่า
ล่าสุดตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้บาดเจ็บค่ะพร้อมกับตรวจสอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ถ้าเราซื้อมาในราคาที่ถูก หรือบางทีอาจจะ โดนโกงราคาบ้างเราไม่รู้ราคาหรอกครับว่าปัตตาเลี่ยนยี่ห้อนี้มันเท่าไหร่นะครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแรงงานชาวกัมพูชาที่จังหวัดสมุทรปราการครับเขาขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาติดไฟแดงอยู่นะครับปรากฏว่ามีคนปาระเบิดใส่เขานะครับเป็นระเบิดปิงปองนะครับได้รับบาดเจ็บกันไป
แต่ผมก็จะมาบอกแบบ ไม่ต้องให้ไปเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องไป ทดลองซื้อหรือว่าอะไรนะ ก็จะทดลองซื้อก็ได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมแค่มาบอกว่าตัวเนี้ยผมซื้อมาแล้วคือมันดีมากครับ
แล้วยังไม่พอนะครับ ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีตายเนี่ย
นะ ผมก็ไม่ได้จะลีลาอะไรนะแต่เนี่ยกำลังจะบอกแล้ว
คู่กรณีนะครับตามมาจะทำร้ายซ้ำด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นมีคนอยู่เยอะ
ว่าผมใช้ตัวไหนนะครับ ราค
มีพยานอยู่เยอะ ก็เลยไม่กล้าลงมือครับเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.
านะครับเทียบ คือ ก็
บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้บาดเจ็บ
ไม่กล้าจะบอกว่าเทียบเท่าได้นะ ก็
3 คน
เกือบเหมือนวอนนะครับ
บนถนนเทพารักษ์นะครับ
เนาะวัสดุคือแบบดีทุกอย่าง
ก็ ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแรงงานชาวกัมพูชา 3 คน
วัสดุคือดีเลยแหละไม่ใช่ว่าเกือบดีก็คือดีเลย
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะแล้วก็มีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
นะ แล้วผมก็จะบอกว่า
เจ้าหน้าที่แพทย์เรียกปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ราคาแม่งอะ โคตรดีอะ
1 คนนะครับ
และ
ส่วนอีก 2 คนบาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่ถึงพันนะทุกคน
โดยทั้ง 3 คนให้การตรงกันครับว่า
นะครับไม่ถึงพันผมจะบอกแค่นี้แหละ
เขาขี่รถซ้อน 3กันมา
ถ้าใครไม่รู้เนี่ย
จากบ้านพักนะครับ เพื่อจะไปส่งเพื่อนที่ตำบลลาดหวาย
จะยังไงอ่ะ ผมจะแปะลิงก์ให้เหรอ ไม่เอาอ่ะให้ทุกคนไปหาซื้อกันเอาเองแล้วกัน
ระหว่างที่จอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยนะครับที่สี่แยก เมืองใหม่บางพลีจู่ๆก็มีกลุ่มวัยรุ่น
นะครับ ราคานะครับผม
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบนะครับ
จะอยู่ที่ ถ้าอย่างแพงก็จะอยู่ที่ 700นะ
พอไฟเขียวปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบออกตัวนะครับ
แต่ผมหาได้ถูกกว่านั้น
คือขี่ไปได้ประมาณ100ถึง 200 เมตรก็ถูกปาระเบิดใส่
ให้ทุกคนไปหากันเอาเองผมบอกไว้เลยว่าผมซื้อไม่ถึง
ทำให้รถเนี่ยเสียหลักไปชนกับรถเก๋งอีกคันได้รับความเสียหาย
500 นะครับ ในแอปสีม่วงนะครับหรือว่าแอป
แล้วคือ
สีส้มก็ได้นะเข้าไปดูกัน
ยังไม่พอนะครับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยถือมีดดาบตามมานะครับจะทำร้ายซ้ำด้วยแล้วเป็นจังหวะที่มีคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นพอดีก็เลยผละหนีกันออกไปท่ามกลางความมึนงงนะครับของผู้ที่เป็นผู้เสียหายผู้ที่โดนทำร้ายเนี่ยนะครับว่าไปรู้จักหรือว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ผมจะบอกแล้วว่าเป็นตัวไหน ตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะครับ จะทำคล้ายๆตัววอนนะครับแต่ โคตรดีเลยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดีครับ ผมใช้มาแบบ
ตอนนั้นเราขับรถจักรยานยนต์มา
หลายยี่ห้อแล้ว ผมว่าตัวเนี้ยแม่งโอเคสุดแล้ว
ใช่ครับ มากันซ้อนสามกันมานะ
นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวัสดุมัน
ครับแล้วมาถึงตรงไหน เนี่ยไอ้ตรงไฟแดงอ่ะแยกไฟแดงมาครับ
ผม
ตรงแยกไฟแดงมา
จะให้ดูวัสดุมัน
ตรงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์
นี่นะครับ
พอปาใส่ตรงเนี้ย
นี่
ตรงที่หลอดลมเลย อ๋อครับ
รา
เขา
คา
มากัน
ประมาณ
หลายคน ใช่เขามีมีดด้วยครับ
500 นะครับ
เข้าฟัน
ผมซื้อมา 400อ่ะผมบอกเลยผมซื้อมา 400 490 กว่าบาทนะครับ
โดนแผล เคยรู้จักกันก่อน ไม่เคยครับไม่เคยรู้จัก ไม่เคย
แต่ผมไม่บอกว่าผมซื้อมาจากร้านไหนนะให้ไปหากันเอาเองนะครับ
หมวกกันน็อกไหมใส่อะไรไว้
มันจะมีอยู่ 2แบบนะครับ
อันนี้จำไม่ได้มันเร็วอ่ะพี่
มันจะมีตัว
มองไม่ค่อยชัดครับ
บอกจอเอ้ย
นี่นะฮะก็ตามข้อมูลว่าเขา
มันจะมีบอกสถานะ แบตเตอรี่กับไม่มี
มีเรื่องกันอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับทั้งสองกลุ่มนี้นะครับคือบางทีก็จะมีข่าวว่า
ผมซื้อแบบไม่มีนะทุกคน ถ้าใครซื้อแบบมีมันก็จะแพงหน่อยนิดนึงแต่ผมว่ามัน
แรงงานชาวกัมพูชากับวัยรุ่นในพื้นที่
ไม่จำเป็นสำหรับผมหรอก
จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับ
แต่ว่า
ก็จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
ผมใช้แบบนี้นะ
ซึ่งก็เดี๋ยวทางตำรวจนะครับจะต้องไปไล่ภาพนะครับจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ชุดสืบสวนออกตามหาเบาะแสกันต่อไปกลุ่มที่บาดเจ็บเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้รู้จักกับทางผู้ก่อเหตุแต่อย่างใดครับครับ
แล้วทุกคนดูนะครับ ราคาไม่ถึงพันอ่ะแต่ดูอ่ะได้วัสดุแบบอลูมิเนียมอ่ะเข้าใจปะอลูมิเนียมคือ ถ้าเป็นของวอนเนี่ย แม่ง 3-4 พันอ่ะทุกคน
เกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะครับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะไม่ว่าจะเป็นแรงงานกัมพูชา
นะครับ อลูมิเนียมของวอนเนี่ย 3-4 กว่าพันนะครับแต่นี่ แม่งราคา 500 แล้วดู
แรงงานเมียนมาหรือแม้แต่เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ก็ตาม
โอ้ย มาอยู่นี่ เสียงโคตรเงียบทุกคน
ตามต่อคุณผู้ชมกรณีที่ตำรวจนะครับมีการบุกเข้าไปตรวจค้นที่ผับแห่งหนึ่งนะครับที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ตามที่เราได้ไปตรวจสอบแล้วก็รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้
นี่นะครับเสียงโคตรเงียบ แล้วฟันนะครับ ฟันนะครับ เป็นฟันธรรมดาก็จริงนะครับแต่โคตรคม ผมบอกเลยไม่ต้องไปรับคมเพิ่ม
ผับแห่งนี้ชื่อว่า
นะ
Diamond KTV ครับและก็มีการนำตัวนักเที่ยวชาวจีน
ไม่ต้องไปรับคมเพิ่มนะครับตัวนี้ คมมากๆ
55 คนไปส่งฝากขังต่อศาลที่สุดแล้วศาลให้ประกันตัวนะครับคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเข้าเรือนจำทันทีครับ
เป็นอลูมิเนียมหมด ฟันโยกก็เป็นอลูมิเนียมแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่รุ่นที่ว่าเป็นแก๊กๆนะครับ
พนักงานสอบสวนสน.
เนาะสำหรับหลายๆคนที่เคยเห็นแบบเป็นแก๊ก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 
มักกะสันควบคุมตัวนักเที่ยวชาวจีนนะครับจำนวน 55 คนไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังหลังถูกจับกุมตัว
ไม่ต้องไปสนใจมันผมว่าแบบนี้มันดีกว่านะไอแบบแก๊กแก๊กแม่งงไง
ภายในสถานบันเทิง Diamond KTV ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เมื่อกลางดึกวันที่
นะครับ ไฟก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เห็นไหมครับ
2 มิถุนายนที่ผ่านมา ตามที่เราก็รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
ผมว่ามันดูเรียบๆดีอ่ะมันไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ
คดีนี้พนักงานสอบสวนแยกผู้ต้องหาไปคุมขัง 3 สถานีครับคือที่สน.
ใช่ครับอลูมิเนียมหมดเนี่ยเห็นไหมครับ
ห้วยขวาง 14 คนสน.ดินแดง 18 คนและสน.มักกะสัน
ทุกอย่างนะครับ ก็
24 คน
จะมาบอก
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่
ทุกคนแค่นี้แหละครับว่าผมใช้ item ตัวไหนนะครับ
1 จำนวน 52 คน
ในการตัดผมนะครับ
อยู่ในไทยเกินกว่ากฎหมายกำหนด 3 คน
ก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ
รวมทั้งหมด 55 คนครับ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นทหารที่อ้างว่าเข้าไปตามเพื่อน
เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีอะไรดีๆมาบอกทุกคนอีกก็
ถูกแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร
คอยรับชมกันนะครับผม
ถูกนำตัวไปฝากขัง
ต่อศาลทหารเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็อย่าลืมไปสั่งใช้กันดูนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่าจะหลบหนีทำให้ยากต่อการติดตามจับกุม
สั่งไว้ใช้เองก็ได้นะครับตัดผมให้ตัวเองก็ได้ครับมันมีฟันรองเบอร์อยู่แล้วมันมีรองเบอร์อยู่แล้วเนาะ
ขณะที่ญาติของผู้ต้องหายื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวไว้คนละ 20,000บาท
นะครับ หรือว่าใครที่เป็นช่างใหม่หาปัตตาเลี่ยนตัวดีๆนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับผม
ซึ่งศาลพิจารณาแล้วเห็นด้วยกับพนักงานสอบสวนจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ผมลืมบอกไปเดี๋ยวเผื่อทุกคนหาไม่เจอนะครับ
หลังจากนี้ก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปคุมขังที่เรือนจำเพื่อดำเนินคดีในชั้นศาล
เป็น K-Mile นะครับ 1987นะครับ K-Mile 1987นะครับเนี่ยตัวนี้ไม่กลับด้านอีกเอา
ซึ่งหากศาลพิพากษาจำคุกก็ต้องรับโทษในไทยให้ครบก่อนนะครับ
K-Mile 1987 แล้วกัน
ส่วนหลังจากนั้นก็จะผลักดันกลับประเทศ
นะครับ
และก็ขึ้นทะเบียนห้ามเข้าประเทศต่อไป
เราไปหาใช้กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ส่วนการติดตามจับกุมเจ้าของสถานบันเทิง